เก็บมาขวดเหล้า พี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ลูกสดมันนะครับเนี่ย ลูกสดสดพี่น้อง เก็บลูกสดสด โอ้ พี่น้องเอ้ย มามาเก็บด้วยกัน เร็ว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 พี่น้องมาเก็บด้วยกันเนาะ โอ้เยอะเลยพี่น้องตรงนู้นก็มี โอ้เยอะมาก เดี๋ยวเย็น มาพี่น้อง เอามันเอาบรรยากาศอากาศ พี่น้องดู อันนี้อันนี้ก็กินได้พี่น้อง ดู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  โอ้พี่น้องอย่างงามเลยเดี๋ยวไปดูไปดูตรงโน้นพี่น้อง ไป มาพี่น้องมา ในป่าจริงๆนะพี่น้องเนี่ยลุงเด่นในป่า เยอะมากอันนี้ อันนี้มันมันยังดิบอยู่พี่น้อง ดิบอยู่แต่อันนั้นน่ะฉ่ำหวานฉ่ำเลยนะน่ะมามาเก็บเลย โอ้ตากล้องก็เดินช้า โอ้เป็นเยอะมากเลยพี่น้อง โอ้โหอันนี้ ดูพี่น้องอันนี้มันจะเน่าแล้วมันจะมันจะเละแล้วพี่น้อง แต่แต่แต่ยังกินได้อยู่แต่ยังกินได้อยู่ พี่น้อง อืม หวานมากพี่น้อง เด็ดมันก็ร่วง เดี๋ยวหาดูก่อนมีแถวนี้แหละมาพี่น้องมาพี่น้อง โอ้เยอะมากพี่น้อง นี่พี่น้อง เร็วๆพี่น้องพี่เร็ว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 อย่างงามเลยอันนี้ อู้ โอ้โน่นอีกโน่นอีก เอานี่อันนี้ยังมันยังไม่สุกดีพี่น้อง เราเอาที่ อันที่สุกมากๆเนาะ อร่อยมากพี่น้องอย่างนี้นะ อืม อู้ร่วงหมด ถ้ามันสุกเกินมันงอม มันก็ร่วงพี่น้อง พี่น้อง อืม หวานเลยพี่น้องไป ไปดูอีก โอ้นี่ทำเลยนะพี่น้องเนี่ย ดูพี่น้อง สุกงอมเลยหวานเจี๊ยบเลยอันนี้ต้องเก็บแบบนี้พี่น้อง ว่าอันนี้เม็ดมันก็ร่วงเดี๋ยวปีหน้ามันก็ขึ้นอีก มาพี่น้องมา ชิม หวาน นะ คลิปนี้ลุงเด่นก็กราบลาไปก่อนครับได้เยอะแล้ว มาฝากมาพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม